เดี๋ยวข้าจะแวะกลับมาเที่ยวเล่นใหม่นะคะ
อืม
อืม
ไว้พบกัน
เดินทางปลอดภัยนะ
ไว้พบกันค่ะ
อืม ไว้ไว้พบกันนะท่านลุงแล้วก็คุณเซนิต
ไว้พบกัน
โหเอ่อท่านเรียกท่านเรียกเขาว่าอะไรนะคะ
ไว้พบกันนะ
หึ คุณเซนิต
อะไรหนิกหนิก
เซเซนิต
เซ เซนิกเหรอคะ
เซนิกเซนิก
ฮะข้าชินแล้วนะ
ถ้าออกเสียงท่าน
เซนิกเซนิก
แล้วที่ โห
ก่อนหน้า
ถูก
ไม่ใช่ค่ะ
นี้โซนิกก็มีมาแล้วนะ
แบบว่าสีน้ำเงินเลยค่ะ
<laughs> คุณเซนิก อ่าฮะ เพราะว่าเราต้องเอาไว้เราต้องได้เจอกันบ่อยๆเพราะว่า
ไว้พบกัน
อ่าฮะไว้พบกัน
ไว้พบกันนะ
อือฮึ
ส่งค่าสู่สายตาเหรอคะ
อืม
แบบว่าเป็นวัฒนธรรมของพวกเขาค่ะ
อ๋อ
ใช่ข้าจะส่งพวกเจ้าสุดสายตา
อ่าฮะ
ถ้าเช่นนั้นไว้พบกันค่ะ
ไว้พบกัน
อืมไว้พบกัน